สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าเตี้ยปืนโตกันเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลพร้อมข้อมูลที่อัดแน่นและฟันธงแบบเข้าเป้า วันนี้เสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เริ่มต้นเดือนใหม่พร้อมกับโปรแกรมสุดสัปดาห์แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งเราก็มีการวิเคราะห์เจาะลึกในคู่สำคัญจาก ห้า ลีกใหญ่ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกมาฝากกันเหมือนเดิม หลายทีมดังทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังฟื้นตัวลิเวอร์พูลที่กำลังเป๋รวมไปถึงเชลซี สเปอร์ และจ่าฝูงอาร์เซนอลลงสนามในวันนี้กันทั้งหมด ส่วนอีกไฮไลท์สำคัญก็คือบิ๊กแมตช์บุนเดสลีกาเยอรมันในเกมคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่น่าติดตามเช่นกัน และก็เป็นคู่ที่เราจัดกิจกรรมพิเศษ รับประกันบินบอลตายกันด้วยนะครับ รับเครดิตคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลย ติดตามการวิเคราะห์เข้มๆ รวมถึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เป็นอีกช่องทางที่อยากให้ติดตามนะครับ เรามีตัว วี ไอ พี แจกกันทุกวัน มีผลงานย้อนหลังให้ดูกันด้วย กดเข้ากลุ่มได้ที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิม ไปดูโปรแกรม เก้า คู่ในวันนี้กันครับว่ามีคู่ไหนน่าสนใจลงสนามกันบ้างในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่บิ๊กแมตช์บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดรางดวลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นคู่ที่เราจัดกิจกรรมรับประกันบินบอลตายนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคัดมา สี่ คู่ลิเวอร์พูลเปิดรางดวลกับแอสตันวิลล่าเบอร์ลี่เจอกับอาร์เซนอลนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ทำศึกดาร์บี้แมตช์นะครับพบกับเชลซีเกาโชเซียอิตาลีเป็นเกมคู่ระหว่างจ่าฝูงนาโปลีพบกับโคโมแล้วก็มีลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดพบบาเลนเซียลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเกมคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนีสนะครับแล้วก็มีลีกสูงสุดของบราซิลมาหนึ่งคู่ด้วยเกมระหว่างฟลาเมงโกกับสปอร์ตเบรซิเฟ่เริ่มคู่แรกกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันในเกมคู่สำคัญนะครับบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดรังดวลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง อันดับในลีกล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกเป็นจ่าฝูงแข่ง แปด นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนนเต็ม ขณะที่เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับ ห้า ของตาราง แปด นัดมี สิบเจ็ด คะแนน ฟอร์มห้านัดหลังสุดเสือใต้ของกุนซือแมงซองกองปานียังคงไร้เทียมทานในฤดูกาลนี้ ชนะมาแล้ว สิบสี่ นัดติดต่อกันในทุกรายการโดยล่าสุดเพิ่งจะบุกอัดโคโลนในบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์ ขณะที่เลเวอร์คูเซ่นกลับมาชนะได้ใน สอง นัดหลังสุดทั้งในลีกและก็ล่าสุดบอลถ้วยเดเบโพคาวที่บุกชนะพาเดอร์บอล สี่สอง และในภาพรวม ห้า นัดหลังสุดชนะได้ สี่ นัด มีนัดเดียวที่แพ้ก็คือแพ้ยับต่อ เปแอสเช ในทั่วยุโรป การพบกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้บาเยิร์นชนะได้ สอง นัดเลเวอร์ชนะ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป สอง นัด ความพร้อมล่าสุดบาเยิร์นยังมีปัญหาตัวเจ็บหน้าเดิมๆพวกจามามูเซียล่าอัลฟองโซเดวิส แล้วก็ฮิโรกิอิโตะ โดยรายของมูเซล่าเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ว่าต้องใช้เวลาเรียกความฟิตอีกสักระยะ ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นวันนี้จะไม่มีเอเซเกลปาราซิออส ลูคัสบาสเกต นาธานเทลล่า แล้วก็มาลิกทิลแมนที่บาดเจ็บทั้งหมด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกก็จะเรียกตัวหลักบางรายที่ได้พักในบอลถ้วยกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือมานูเอลนอยเออร์ผู้รักษาประตูจอมเก่าที่จะกลับมาเฝ้าเสาเหมือนเดิม ส่วนแนวรุกยังเป็นชุดเก่งในตอนนี้ ไมเคิลโอริเซ่ แชสนาบี้ ลุยส์ดีอาร์ และก็แฮร์รี่เคน โดยลายของแฮร์รี่เคนยิงไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูจาก สิบสี่ นัดในฤดูกาลนี้ ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่น พวกคริสเตียนโคฟาเน่ เอเนสโปกู แล้วก็จาเดลควันซ่าที่ได้พักเป็นสำรองในบอลถ้วย ก็จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งทำให้พาทิกชิกกองหน้าตัวหลักที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาสลับไปนั่งสำรอง เรทคู่นี้เปิดให้บาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อ สองจุดศูนย์ นะครับ เสือใต้มีสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลนี้ และไม่มีท่าทีว่าจะสะดุดง่ายๆ เกมในบ้านยิ่งแข็งแกร่งยิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู แล้วก็เสียเพียงประตูเดียวจาก สี่ นัดแรก อย่างไรก็ตามเลเวอร์คูเซ่นก็ยกระดับขึ้นมาได้ดีหลังเปลี่ยนกุนซือเกมรุกมีทีเด็ดเหมือนกัน น่าจะสู้กับเจ้าถิ่นได้แบบไม่เป็นรองมากนักและไม่น่าแพ้เกิน หนึ่ง ประตู โดยบาเยิร์นจะเบียดชนะได้ที่ สาม ประตูต่อ สอง น่าจะมียิงกันเยอะสำหรับคู่นี้ เลเวอร์จะแพ้ไม่ขาดกลับออกไป คู่ที่สอง ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในเกมคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าซึ่งจะลงสนามเป็นคู่ดึกในเวลาตีสาม อันดับในลีกล่าสุดลิเวอร์พูลหล่นไปอยู่อันดับ เจ็ด ของตาราง เก้า นัดมี สิบห้า คะแนนขณะที่แอสตันวิลล่ามี สิบห้า คะแนนจาก เก้า นัดเช่นกัน ต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้น ฟอร์มห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงวิกฤตก็ว่าได้เพราะว่าแพ้ถึง หก จาก เจ็ด นัดหลังในทุกรายการ และถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกก็แพ้มา สี่ นัดติดแล้วล่าสุดในบอลถ้วยคาราบาวครับก็โดนคริสตัลพาเลซบุกอัดคาบ้าน สาม ประตูต่อศูนย์ ตกรอบเป็นที่เรียบร้อย ทางฝั่งวิลล่าทำผลงานได้ดีโดยนัดล่าสุดพลิกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ ทำให้ชนะ หก จาก เจ็ด นัดหลังในทุกรายการ ส่วนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ลงเล่นในคาราบาวครับเพราะว่าตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้ว การเจอกันห้านัดหลังสุดของคู่นี้ลิเวอร์พูลชนะได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้นโดยเสมอกันไป สาม ครั้ง ความพร้อมล่าสุดลิเวอร์พูลจะไม่มีเชเรมี่ฟิมปง วิงแบ็กขวาที่ข่าวล่าสุดต้องพักยาว หก สัปดาห์ รวมถึงอลิสซงเบเกอร์ แล้วก็โจวานนี่เลโอนี่ที่เจ็บเช่นกัน ส่วนที่ต้องลุ้นฟิตก่อนเกมก็คืออเล็กซานเดอร์อีซัก เคอร์ติสโจ แล้วก็ไรอันกาเฟนแบกโดยอาจมีเพียงกาเฟนแบกที่ฟิตทันรายเดียว ทางด้านอามาร่านันโดที่ได้ใบแดงในเกมบอลถ้วยปกติไม่ใช่ตัวหลัก ทางฝั่งแอสตันวิลล่าวันนี้จะไม่มียูริติลมันที่บาดเจ็บ แล้วก็มีเอมิเลียโนบวนเดียเจ็บจากเกมชนะแมนซิตี้ต้องลุ้นความฟิต ส่วนฮาวิเอเลียตที่ยืมมาจากลิเวอร์พูลไม่สามารถลงเล่นได้ เพราะว่าเป็นการเจอกับต้นสังกัดจริง ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็จะเรียกตัวหลักที่ได้พักในบอลถ้วยกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นโมเมดซาร่า โฟเรนเวียต โคดิกักโป แล้วก็อูโกเอกิติเก้ในแนวรุก ตรงกลางก็มีโดมินิกโซบอสไลน์เป็นตัวหลัก ส่วนเกมรับพวกเฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมโกนาเต้ คอนเนอร์แบดลีย์รวมไปถึงผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดัชวิลี่พร้อมคืนตัวจริงเช่นกัน ทางฝั่งแอสตันวิลล่าเจดอนซานโชหรือไม่ก็ดอนเยลมาเล่นต้องแยกตำแหน่งเพื่อลงเล่นแทนบวนเดียที่เจ็บ ส่วนอีก สาม คนในแนวรุกยังเหมือนเดิม มีจอห์นแม็กกิน มอร์แกนโรเจอร์ แล้วก็หน้าเป้าโอลิวัตกิน เล่นร่วมกันตำแหน่งอื่นก็น่าจะเป็นเซตเดิมจากเกมที่ชนะแมนซิตี้มาได้ เรทคู่นี้เปิดให้ลิเวอร์พูลมาเหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ฟอร์มของทั้งสองทีมต่างกันแบบคนละขั้วโดยใน เจ็ด นัดลิเวอร์พูลแพ้ไป หก ขณะที่วิลล่าชนะได้ หก ลิเวอร์พูลกลับมาใช้งานชุดใหญ่อีกครั้งและต้องการชนะให้ได้เกมนี้เล่นที่แอนฟิลด์เน้นสุดๆทว่าการเล่นของทีมชั่วโมงนี้เต็มไปด้วยปัญหาเกมรับก็พลาดง่ายนักเตะดูจะขาดความมั่นใจไปเยอะส่วนวิลล่ามาเยือนแบบมั่นใจมากกว่าความฟิตความพร้อมไม่เป็นรองกลางสัปดาห์ไม่ได้ลงเล่นด้วยน่าจะบุกมาสู้ได้สนุกและดีพอที่จะยันเสมอกลับออกไปเป็นอย่างน้อยโดยน่าจะเสมอได้ที่สกอร์ หนึ่งหนึ่ง จะเป็นอีกนัดที่หงแดงยังกลับมาชนะไม่ได้ต่อกันที่เกมระหว่างเบอร์ลี่กับอาร์เซนอลในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาอันดับในลีกล่าสุดเบอร์ลี่อยู่อันดับ สิบหก ของตาราง เก้า นัดที่ผ่านมามี สิบ คะแนนขณะที่อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงของลีก เก้า นัดเก็บไป ยี่สิบสอง คะแนน ฟอร์มห้านัดหลังสุดเบอร์ลี่เริ่มดีขึ้นใน สอง นัดหลังที่กลับมาชนะได้ในการเจอกับลีดและล่าสุดเฉือนชนะวูฟ สาม ประตูต่อ สอง ขณะที่อาร์เซนอลฟอร์มดีมากชนะมา แปด นัดติดในทุกรายการโดยนัดล่าสุดใช้ชุดผสมพวกดาวรุ่งแล้วก็สำรองก็ยังเอาชนะไบรตันไปได้ สองศูนย์ ในบอลถ้วยคาราบาวครับนอกจากนี้ก็ไม่เสียประตูมา หก นัดติดแล้วการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้อาร์เซนอลชนะได้ สาม นัดและก็เสมอ สอง นัดเบอร์ลี่ไม่ชนะเลยความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นเบอร์ลี่น่าจะมีเลสลี่อูโกชุกวูลงสนามได้ตามปกติแม้จะมีการบาดเจ็บเล็กน้อยในเกมล่าสุดกับวูฟอย่างไรก็ตามพวกกลุ่มที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วอย่างจอร์แดนเบเยอร์เซกิอัมดูนี่แล้วก็คอนเนอร์โรเบิร์ตยังคงพลาดช่วยทีมต่อไปทางฝั่งอาร์เซนอลไม่มีใครเจ็บเพิ่มจากเกมกับไบรตันเมื่อกลางสัปดาห์แต่ว่าต้องลุ้นความฟิตของวิลเลียมซาลิบาแล้วก็กราเบรียลมาติเนลลี่ที่เจ็บจากเกมลีกสัปดาห์ที่แล้วที่เหลือก็เป็นกลุ่มที่เจ็บอยู่แล้วอย่างพวกโนนี่มาดูเอเก้มาตินโอริกาดคายฮาแวตและก็กราเบรียลเชซุสคาดการผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นเบอร์ลี่เกมรุกจะมียาคอบบุลลาเซนเลสลี่อูโกชุกวูเจดอนแอนโทนีเล่นร่วมกันแล้วก็ใช้หน้าเป้าซิอานเฟรมิงส่วนด้านกลางนำโดยจอร์จคัลเลนกัปตันทีมทางฝั่งอาร์เซนอลกลับมาใช้งานชุดใหญ่อีกครั้งหลังเปลี่ยนไป สิบ ตำแหน่งในบอลถ้วยโดยแนวรุกก็จะมีบูโยซาก้าวิกตอร์เยเคเลสเลอันโดทอสซาเล่นร่วมกันแดนกลางให้เอเบเรชิเอเซ่ปั้นเกมแล้วก็มีมาตินซูเบเมนดี้คุมแดนกลางร่วมกับทางเดแคนไลส์เกมรับคริสเตียนมอสเกล่าน่าจะได้เล่นแทนวิลเลียมซาลิบาในการจับคู่เซนเตอร์กับทางกราเบียลมาเกาเยสแล้วก็มีดาวิดลายาเฝ้าเสาเหมือนเดิมเลทคู่นี้อาร์เซนอลบุกไปต่อ หนึ่งจุดห้า เกรดบอลของเบอร์ลี่เป็นรองมากฟอร์มการเล่นก็สู้อาร์เซนอลไม่ได้แต่หากนับเฉพาะในบ้านก็ไม่ได้แย่มากนักเพราะว่ามีแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์หนึ่ง แค่นัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ทีมปืนใหญ่ชั่วโมงนี้เล่นแบบเน้นผลมีความรัดกุมทำให้หลายนัดไม่ได้ยิงชนะแบบขาดลอยยิ่งมีเกมแชมเปี้ยนลีกรออยู่ในกลางสัปดาห์ยิ่งต้องพยายามเซฟตัวหลักไม่ให้บาดเจ็บดูแล้วอาร์เซนอลอาจได้แค่เบียดชนะ หนึ่ หนึ่งศูนย์ เบอร์ลี่จะแพ้ไม่ขาดในรังตัวเอง ขยับไปที่เกมระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะเปิดรังซิตี้กราวพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา อันดับในลีกล่าสุดฟอเรสต์อยู่อันดับ สิบแปด ของตาราง เก้า นัดแรกมี ห้า คะแนน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาอยู่อันดับ หก ของตารางแล้ว เก้า นัดเก็บไป สิบหก คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดของเจ้าถิ่นฟอเรสต์เพิ่งจะแพ้ต่อบอร์นมัธ ศูนย์สอง ในเกมล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกจาก สอง นัด ภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่ชอนไดส่วนก่อนหน้านั้นก็ผลงานเละเทะจนต้องปลดแอนสปอตเตโคกูออกจากตำแหน่ง ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นแบบชัดเจน โดยเฉพาะ สาม นัดหลังสุดในลีกที่ชนะได้ทั้งหมดเกมล่าสุดก็เปิดลังเอาชนะไบรตัน สี่สอง และในภาพรวม ห้า นัดหลังชนะได้ถึง สี่ นัด ผลการพบกันที่ผ่านมาของคู่นี้ฟอเรสต์ทำได้ดีกว่า ชนะ สาม นัดจาก ห้า นัดหลังสุดส่วนแมนยูไนเต็ดชนะได้ สอง นัด ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นฟอเรสต์กุนซือชอนไดยืนยันว่าคริสวูดกองหน้าตัวเก่งจะหายไม่ทันลงช่วยทีมในเกมวันนี้ ส่วนรายอื่นที่จะพลาดช่วยทีมก็มีโอลาไอนาโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็ดีลานบักว่าทางฝั่งแมนยูไนเต็ดลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินากลับมาซ้อมแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อมคืนสนาม นอกจากนี้กุนซือรูเบนอโมริมก็คาดหวังว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกได้หลังพลาดเกมชนะไบรตัน คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามเจ้าถิ่นฟอเรสต์ตรงกลางก็จะมีเอเลียตแอนเดอร์สันนำทัพเหมือนเดิมเล่นร่วมกับทางดักลาสลุยแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้ส่วนเกมรุกใช้ดานเอนดอย อีกอร์เชซุสแล้วก็คาร์ลัมฮัสสันโอดอยทั้งฝั่งทีมเยือนแมนยูไนเต็ดจะมีกาเซมิโร่กับโบโนแฟนันจับคู่กันตรงกลางเหมือนเดิมส่วนตัวรุกก็ใช้ สาม ตัวใหม่แบรนด์เอมโบโมมาติอุสกุนยาแล้วก็เบนจามินเชสโกโดยมีมัตไทเดลิกที่กำลังเล่นได้อย่างท็อปฟอร์มเป็นหัวใจสำคัญในเกมรับเลทคู่นี้เปิดให้แมนยูไนเต็ดบุกไปต่อ ศูนย์จุดห้า เจ้าถิ่นฟอเรสต์เคยชนะแมนยูไนเต็ดได้ทั้งสองนัดในฤดูกาลที่แล้วและนัดนี้เล่นในบ้านหวังจะทำได้อีกครั้งแต่ปัญหาของทีมในตอนนี้ก็คือเกมรุกที่ยิงในลีกไม่ได้มาสี่นัดติดแล้วการขาดหายไปของคริสวูดส่งผลอย่างมากเพราะว่าอีกอร์เชซุสหรือไตโวอโวนิยี่ไม่สามารถทดแทนได้ส่วนแมนยูไนเต็ดเริ่มดีวันดีคืนนอกจากชนะสามนัดติดในลีกแล้วเกมรุกก็จูนกันลงตัวมากขึ้นเช่นเดียวกับเกมรับที่ไม่ละหลวมเหมือนเดิมขณะที่เซนเนอร์ลาเมนผู้รักษาประตูคนใหม่ก็ฝากผีฝากไข้ได้เจอกันชั่วโมงนี้ปีศาจแดงอยู่ในโมเมนตัมที่ดีกว่าน่าจะรันผลงานชนะต่อเนื่องด้วยการบุกชนะฟอเรสต์สองประตูต่อหนึ่งอีกคู่ของพรีเมียร์ลีกเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเชลซีในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง อันดับในลีกล่าสุดสเปอร์อยู่อันดับสามของตารางเก้านัดมีสิบเจ็ดคะแนนขณะที่เชลซีอยู่อันดับเก้า เก้านัดที่ผ่านมามีสิบสี่คะแนนฟอร์มห้านัดหลังสุดสเปอร์เพิ่งตกรอบคาราบาวครับหลังออกไปโดนนิวคาสเซิลยิงชนะ สองศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์ ส่วนเกมลีกสัปดาห์ที่แล้วทำได้ดีบุกชนะเอเวอร์ตัน สาม ประตูต่อศูนย์ในภาพรวม ห้า นัดหลังของทีมชนะได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัด และก็แพ้ไป สอง นัด ทางฝั่งเชลซีใน ห้า นัดหลังสุดมีแพ้ไป หนึ่ง นัด ในเกมสุดพลิกล็อกแพ้คาบ้านต่อน้องใหม่ซันเดอร์แลนด์ในสัปดาห์ที่แล้วก่อนแก้ตัวบุกชนะวูฟ สี่สาม ในบอลถ้วยคาราบาวครับซึ่งก็เป็นเกมที่มีผู้เล่นได้ใบแดงอีกแล้วนั่นคือเลียมดีแลบกองหน้าคนใหม่ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็โดนแดงเลยผลการพบกันในช่วงหลังของคู่นี้นะครับเชลซีชนะได้ตลอดสี่นัดหลังสุดที่เจอกันส่วนนัดเดียวที่สเปอร์ชนะได้ก็ต้องย้อนไปเมื่อสามฤดูกาลที่แล้วความพร้อมล่าสุดสเปอร์จะยังไม่มีอีบิซูมาโกตะทากาอิโดมินิกโซลันกี้ราดูรากูชิน เดยันคูรูเซฟสกี้เจแมดิสันรวมไปถึงเบนเดวิสที่เจ็บทั้งหมด ส่วนที่มีลุ้นกลับมาได้แต่ว่าต้องเช็คฟิตก่อนเกมก็คือพวกคริสเตียนโรเมโรเดสตินีอูโดกี อาชีเกร แล้วก็วิลสันโอโดแบร์ทางฝั่งเชลซีก็จะขาดเลียมดีแลบติดโทษแบนนะครับใบแดงจากเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์ส่วนกลุ่มที่เจ็บอยู่แล้วอย่างโคพาเมอร์ ดาริโอ เอซูโก เบอร์โนบาเดเชล แล้วก็รีไวโควิลจะพลาดช่วยทีมต่อไปผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมวันนี้สเปอร์ก็จะมีโมเมดคูรุส ชาวีซีมอน แบรนดันจอห์นสันเล่นเกมรุกแล้วก็ให้รองดาวโกโรโมนี่เป็นตัวจริงก่อนทางลิชาริซอนส่วนแดนกลางมีชูอาปาลินยากับโรดิโกเบนตานโกจับคู่กันเกมรับก็นำโดยมิกกี้ฟานเดอร์เฟนซึ่งในเกมกับเอเวอร์ตันเขาทำไปคนเดียวสองประตู ทางฝั่งเชลซีตรงกลางก็มีมอยเซสไกเซโดปักหลักร่วมกับทางโรเมโอลาเวียแล้วก็ขยับทางเอโซเฟรนันเดสไปเล่นเกมรุกร่วมกับเปโดเนโตและก็อเลฮันโดกานาโชหน้าเป้าใช้ชูเอาเปโดเลทคู่นี้เปิดมาให้ราคาเสมอเลยนะครับโดยเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่น่าจะสนุกแล้วก็สูสีอีกครั้งเจอกันช่วงหลังมักจะตื่นเต้นและก็ได้ลุ้นด้วยกันทั้งสองทีมเป็นเกมที่ถือว่ายากต่อการคาดเดาอย่างยิ่งเพราะว่าออกได้ทุกหน้าเลยโดยเชลซีมีสถิติที่ดีกว่าจากการชนะตลอดสี่นัดหลังสุดที่เจอกันแต่นัดนี้สเปอร์ก็ได้เล่นในบ้านตัวเองการเจอกันในช่วงนี้ถือว่าไม่ฟูลทีมด้วยกันทั้งสองทีมน่าจะเป็นเกมที่ได้เห็นความผิดพลาดหลายอย่างจากทั้งฝั่งของสเปอร์และก็เชลซีและอาจจะเป็นอีกครั้งที่จบด้วยผลเสมอแบบที่ยิงประตูกันเยอะจบที่สกอร์สองประตูต่อสองแบบนี้ถือหางเชลซีถือว่าไม่เสียเปรียบและอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกชนะได้อีกครั้งขยับไปที่เกาโชซิลาอิตาลีกันบ้างนะครับหนึ่งคู่ที่จะมาวิเคราะห์ก่อนเกมในวันนี้ก็คือเกมระหว่างนาโปลีกับโคโมในเวลาเที่ยงคืนอันดับในลีกล่าสุดนาโปลีเป็นจ่าฝูงของลีกเก้านัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนเท่ากับโรม่าแต่ว่ามีประตูได้เสียดีกว่าขณะที่โคโมผลงานใช้ได้เลยอยู่อันดับห้าของตารางเก้านัดมีสิบหกคะแนนฟอร์มนัดหลังสุดนาโปลีกลับมาชนะได้ในสองนัดหลังซึ่งถือว่าสำคัญมากทั้งเกมชนะอินเตอร์มิลานและล่าสุดชนะเลเช่ โดยก่อนหน้านั้นสะดุดแพ้มา สอง นัดติดทางฝั่งโคโมไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกัน โดยใน ห้า นัดหลังสุดเป็นการชนะ สอง นัด และก็เสมอ สาม นัด ผลการพบกันที่ผ่านมาของคู่นี้ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังสุดเจอกันมาแค่ สอง นัดในฤดูกาลที่แล้ว และต่างชนะได้ในบ้านของตัวเอง ความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม นาโปลีจะขาด สอง ตัวสำคัญในแนวรุกทั้งเควินเดอบรอยแล้วก็โรเมลูลูกากูที่บาดเจ็บ แต่นัดล่าสุดก็ได้ลาสวุฒฮอยลุนหายเจ็บกลับมาเล่นเป็นสำรองได้แล้วส่วนที่ต้องลุ้นฟิตวันนี้ก็คืออเล็กเมเลตแล้วก็สตานิสลาฟโลบอตกา ทางฝั่งโคโมจะไม่มีเซจิโรเบโตแล้วก็อาเบโตดอสเซนาที่เจ็บ ตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหา คาดการณ์ผู้เล่นที่ลงสนามของทางฝั่งเจ้าถิ่นนาโปลี ถ้าลาสวุฒฮอยลุนพร้อมสำหรับการเป็นตัวจริง ก็จะเสียบแทนตำแหน่งของลอเรนโซลุสกาส่วนสกอตแม็กโทมิเน่ที่เป็นสำรองเมื่อกลางสัปดาห์จะคืนตัวจริงอีกครั้ง เช่นเดียวกับดาวิดเนเวสและก็เลโอนาร์โดสปินัสโซราตำแหน่งอื่นน่าจะเหมือนเดิม ทั้งฝั่งโคโม ลูก้า ดากุนย่านำทัพแดนกลางเหมือนเดิม เกมรุกก็มีนิโคปาสปั้นเกม ส่วนหน้าเป้าอัลบาโรโมราต้าต้องลุ้นตำแหน่งตัวจริงอีกที หลังเป็นแค่สำรองนัดล่าสุด โดยอนาตาซิออส ดูวิคาร์ที่ยิงประตูได้ มีลุ้นรักษาตำแหน่งตัวจริงของตัวเอง เลทเปิดให้นาโปลีเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สำหรับคู่นี้ นาโปลีชนะได้ใน สอง นัดหลัง แต่การเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนัก ส่วนหนึ่งก็เพราะมีผู้เล่นสลับกันบาดเจ็บจนต้องปรับทีมในทุกนัด เทียบความต่อเนื่องแล้วโคโมทำได้แน่นอนมากกว่า นักเตะเข้าใจแผนการเล่นของกุซือเชสฟาเบกัสเป็นอย่างดี ขณะที่นิโก้ปาร์ตก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้โคโมจะมีตัวผู้เล่นโดยรวมเป็นรอง แต่ทีมเวิร์กสู้กับนาโปลีได้ดีแน่ มีโอกาสบุกยันเสมอกลับออกไปได้ในสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชื่อว่าโคโมน่าจะยืดสถิติไม่แพ้เป็นนัดที่ เก้า ติดต่อกัน ไปที่ลาลิกาสเปนนะครับหนึ่งคู่วันนี้เป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับบาเลนเซียในเวลาตีสามอันดับในลีกล่าสุดเรอัลมาดริดเป็นจ่าฝูงของลีก สิบ นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่บาเลนเซียอยู่อันดับ สิบแปด ของตาราง สิบ นัดที่ผ่านมาเพิ่งมีเพียง เก้า คะแนนเท่านั้น ฟอร์มนัดหลังสุดมาดริดเพิ่งเปิดรังเอาชนะบาร์เซโลนาได้ สองหนึ่ง ในศึกเอลกาซิโกทำให้ชนะตลอด ห้า นัดหลังหรือนับตั้งแต่แพ้นัดแรกของฤดูกาลในเกมที่แพ้แอตเลติโกมาดริดเมื่อเดือนที่แล้ว ทางฝั่งบาเลนเซียเพิ่งชนะในบอลถ้วยโคปาเดเลเมื่อกลางสัปดาห์หลังจากไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดก่อนหน้านั้น โดยเกมลีกล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็แพ้คาบ้านต่อบียาร์เรอัลศูนย์ประตูต่อสอง การเจอกันห้านัดหลังสุดของคู่นี้เรอัลมาดริดชนะได้ สอง นัด บาเลนเซียก็ชนะ สอง นัดเช่นกัน แล้วก็มีเสมอกันไป หนึ่ง นัด ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นของกุนซือชาบิอลองโซจะไม่มีดาวิดอาราบ้า ดานิกาบาคาว และก็อันโตนิโอลูดิเกอร์ที่บาดเจ็บเหมือนเดิม ส่วนอังเดรูนินติดโทษแบน แต่ก็ไม่ส่งผลนักเพราะปกติเป็นแค่สำรอง ทางฝั่งบาเลนเซียวันนี้จะไม่มีดิมิทรีฟูกิเย่ มุกตาดิยากาบี้ และก็บราจี้รามาซานีที่เจ็บทั้งหมด ส่วนอูโกดูโร แล้วก็ฟิลิปอูกินิตยังต้องรอประเมินความฟิตก่อนเกม คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามฝั่งมาดริดตัวหลักในแนวรุกอย่างจูดเบลลิงแฮม ที่ยิงประตูได้ในเอลกลาซิโกล่าสุดรวมไปถึงคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็วินิซิอุสพร้อมลงสนามทั้งหมดโดยไลน์ของวินิซิอุสออกมาขอโทษทุกคนแล้วหลังออกอาการหัวเสียตอนถูกเปลี่ยนตัวออกนัดล่าสุดคีย์แมนอื่นอย่างโอเรเลียงชูอาเมนีอาดากูเลอร์เฟเดริโกวาเวเดเอดามิลิเตาอาวาโรกาเรกาและก็ตีโบกุกตัวก็พร้อมช่วยทีมเหมือนเดิมทางฝั่งบาเลนเซียอูโกดูโรน่าจะฟิตทันเล่นกองหน้าคู่กับทางอาร์นอดันชูมาแดนกลางนำโดยหลุยลีโอคาเปเปรูแล้วก็ดิเอโกโรเปสส่วนเกมรับก็มีโคเซ่หลุยกายากัปตันทีมเป็นตัวหลักเลทคู่นี้เปิดให้เรอัลมาดริดเหนือกว่าในระดับ สองจุดศูนย์ ฤดูกาลนี้มาดริดเล่นในบ้าน เจ็ด นัดทั้งในลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกชนะได้ทั้งหมดแต่มี ห้า นัดที่ชนะด้วยผลต่างเพียงแค่ประตูเดียวส่วนหนึ่งก็เพราะหลายทีมที่มาเยือนก็เน้นเกมรับเต็มที่ทำให้ทัพราชันเจาะไม่ง่ายบาเลนเซียกับการมาเยือนในวันนี้ก็คงใช้วิธีเดียวกันเพราะเปิดหน้าแรกยังไงก็ยับศักยภาพแล้วก็เกรดบอลนักเตะทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยดังนั้นเน้นหลังแน่นไว้ก่อนทำให้จะเป็นอีกเกมที่เรอัลมาดริดเล่นด้วยความอึดอัดแถมยังต้องพะวงกับเกมยุโรปที่ต้องไปเยือนลิเวอร์พูลในช่วงกลางสัปดาห์ดังนั้นมาดริดอาจได้แค่เฉือนชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง บาเลนเซียจะแพ้ไม่ขาดในเกมนี้ส่วนหนึ่งคู่ของลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนีสในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอันดับในลีกล่าสุดเปแอสเชยังเป็นจ่าฝูงของลีก สิบ นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนขณะที่นีสอยู่อันดับ แปด ของตาราง สิบ นัดที่ผ่านมาเก็บไป สิบเจ็ด คะแนนอันดับห่างกันเยอะแต่ว่าคะแนนห่างกันแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งสองทีมเปแอสเชได้แค่เสมอลอริยอง หนึ่งหนึ่ง ในเกมกลางสัปดาห์ทำให้สะดุดเสมอเป็นนัดที่ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดในลีกส่วนนีสคืนฟอร์มเก่งเรื่อยๆโดยชนะไป สาม นัดจาก สี่ นัดหลังสุดนัดเดียวที่แพ้ในช่วง ห้า นัดหลังก็เป็นการแพ้เซลตาบิโกในบอลทั่วยุโรปผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้นีสถือว่าทำได้ดีเลยชนะ สอง นัดเท่ากับ เปแอสเช ส่วนอีกนัดก็เสมอกันไปความพร้อมล่าสุด เปแอสเช มีตัวเจ็บเพิ่มก็คือเดซิเล่ดูเอที่ส่อแววพักหลายสัปดาห์ส่วนฟาเบียนลูอิสเจ็บอยู่แล้วขณะที่อีคังอินมีอาการป่วยต้องลุ้นฟิตก่อนเกมทางฝั่งนีสวันนี้จะไม่มีดันเต้โมฮัมเหม็ดอาริโชมอยเซ่บอมปีโดโมฮัมเหม็ดอับเดลโมเนมและก็โจนาธานโกสรวมไปถึงเตเรมมอฟฟี่แนวรุกคนสำคัญที่บาดเจ็บทั้งหมดการจัดทัพในวันนี้ของเจ้าถิ่นเปเชอัสลาฟฮาคิมีแบ็คขวาตัวเก่งที่ได้รับอนุญาตให้พักในเกมที่แล้วก็จะกลับมาช่วยทีมตามปกติส่วนเกมรุกฝั่งซ้ายควิชากวารัสเคเลียหรือว่าบัสลีบาโคล่าจะต้องแย่งตำแหน่งกันเพื่อลงเล่นแทนเดซิเล่ดูเอโดยที่ตรงกลางวิตินยาชูอัลเนเวสแล้วก็วิลเลียนปาโชในเกมรับซึ่งเป็นสำรองทั้งหมดเมื่อกลางสัปดาห์ก็จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งทางฝั่งนี้แนวรุกฝากความหวังไว้ที่โซฟิยานดิยอปที่กำลังท็อปฟอร์มยิงประตูได้ตลอด ห้า นัดหลังสุดในลีกโดยจะเล่นเกมรุกร่วมกับทางเจเรมี่โวกาแล้วก็เกบินกาลอสหรือไม่ก็อีซักยานสั้นเลทคู่นี้เปิดให้เปเชเหนือกว่า หนึ่ง นึ่งจุดเจ็ดห้า จุดสำคัญในเกมนี้ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเปแอสเชจะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในถ้วยแชมเปี้ยนลีกวันอังคารที่จะถึงนี้ ดังนั้นเกมลีกวันนี้อาจโฟกัสไม่เต็มร้อย และยิ่งต้องมาเจอกับนีสที่ฟอร์มดีในลีกช่วงหลังก็ยิ่งไม่ง่าย เปแอสเชอาจเน้นผลเป็นหลักไม่สามารถโหมได้แบบสุดตัว เพราะต้องเผื่อแรงเอาไว้ในเกมยุโรป มองว่าท้ายที่สุดเจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงและเปแอสเชอาจได้แค่เบียดชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งยังเป็นสกอร์ต่ำโดยนีสจะสู้ได้ดีและจะแพ้ไม่ขาดกลับออกไป ส่วนคู่สุดท้ายไปกันที่บราซิลซีเรียเอในเกมคู่สำคัญระหว่างฟลาเมงโกกับสปอร์ตเบรซิเฟ่ลงสนามเวลา เจ็ดนาฬิกาของเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาประเทศไทย อันดับในลีกล่าสุดฟลาเมงโกเป็นรองจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบเอ็ด คะแนน ขณะที่สปอร์ตเบรซิเฟ่อันดับ ยี่สิบ เป็นบ๊วยของลีก ยี่สิบเก้า นัดที่ผ่านมามีเพียง สิบเจ็ด คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดฟลาเมงโกเพิ่งบุกเสมอราซิ่งคลับในอาร์เจนตินาศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโกปาลิเบอร์ตาโดเรสได้สำเร็จ รายการนี้ก็เป็นรายการใหญ่สุดของทวีปอเมริกาใต้ โดยในภาพรวม ห้า นัดหลังสุดแพ้นัดเดียวในลีกต่อฟอร์ตาเลซ่าทางฝั่งสปอร์ตเบรซิเฟ่ไม่ชนะเลยใน ห้า นัดหลังสุดโดยแพ้ไป สาม นัด การพบกัน ห้า นัดหลังของคู่นี้ฟลาเมงโกทำได้ดีกว่าชนะ สี่ นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัด ซึ่งก็คือนัดล่าสุดที่เจอกัน ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นขาดเพียงเอเวอร์ตอนแล้วก็เปโดที่เจ็บ ส่วนกอนซาโลพลาต้าที่ได้ใบแดงในโคปาลิเบอร์ตาดอเรสนัดล่าสุดไม่มีผลในบอลลีกวันนี้ ทางฝั่งสปอร์ตเบรซิเฟ่จะไม่มีคริสเตียนริเวล่าเฮเลดาและก็ลูคัสลีมาที่เจ็บนอกจากนี้มาเตอุสซินโยก็ติดโทษแบนอีกรายหลังโดนไล่ออกนัดล่าสุด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นฟลาเมงโกก็จะมีจอร์เจียน เดอารัสกาเอตาแล้วก็ลุยส์อาราโฮเป็นสองตัวหลักในแนวรุก ตรงกลางมีเอริกปูกาจับคู่กับจอร์จินโย ส่วนเกมรับได้เลโอออติสหายเจ็บกลับมาช่วยทีมตั้งแต่นัดล่าสุด ทางฝั่งสปอร์ตเบรซิเฟ่ตำแหน่งของมาเตอุสซินโยที่ติดโทษแบนน่าจะเป็นคริสเตียนบาเลต้าเล่นแทน ส่วนในตำแหน่งเกมรุก ส่วนอีกสองตำแหน่งในเกมรุกยังเป็นเดลิกลาเซอร์ดาและก็โรมาลินโยเลทเปิดให้ฟลาเมงโกเหนือกว่าในระดับ สองจุดศูนย์ เลยทีเดียวสำหรับคู่นี้ โดยฟลาเมงโกเสียเปรียบในเรื่องความฟิตเพราะเพิ่งเล่นบอลถ้วยกลางสัปดาห์และเดินทางค่อนข้างไกล แต่การเข้าชิงชนะเลิศได้ทำให้มีกำลังใจดีสุดๆเกมนี้กลับมาโฟกัสในลีกซึ่งก็มีลุ้นแชมป์เพราะตามหลังพาเมรัสแค่คะแนนเดียว แม้สภาพทีมจะมีล้าอยู่บ้าง แต่ด้วยศักยภาพที่ดีก็น่าจะเดินหน้าได้เหมือนเดิม ถ้าชนะได้ก็จะแซงเป็นจ่าฝูงด้วย ตรงนี้เป็นแรงกระตุ้นที่ดีมากสำหรับทางฟลาเมงโก ส่วนทางสปอร์ตเบรซิเฟ่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ มีโอกาสโดนฟลาเมงโกหวดยับ โดยน่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่ชนะได้ สามหนึ่ง หรือไปถึง สี่หนึ่ง ได้เลยสำหรับคู่นี้จบที่สกอร์สูง สรุปแนวทางทั้ง เก้า คู่จากน้าเตี้ยปืนโตนะครับบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นจะชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สาม ประตูต่อ สอง เป็นสกอร์สูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลจะได้แค่เสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำเบอร์ลี่จะแพ้ไม่ขาดต่ออาร์เซนอลโดยจะแพ้ ศูนย์หนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำนอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลุกถอนแค้นได้ที่สกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เป็นสกอร์สูง ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์จะเสมอเชลซี สองสอง เป็นสกอร์สูง โดยที่คู่นี้ถ้าจะมีทีมชนะเชลซีมีโอกาสลุ้นมากกว่า เกาโชเซอิตาลี นาโปลีอาจได้แค่เสมอโคโม่ หนึ่งหนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำ ส่วนลาลิกาสเปน เรอัลมาดริดน่าจะได้แค่เบียดชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำเช่นกัน ลีกเอิงฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็อาจจะยิงไม่ขาดจะชนะนิสที่ สองหนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำ บราซิล ซีรีเอ ฟลาเมงโกจะชนะสปอร์ตเลซิเฟ่ สี่หนึ่ง เป็นสกอร์สูง ครบถ้วนสำหรับโปรแกรม เก้า คู่ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้และย้ำกันอีกครั้งกับกิจกรรมรับประกันบินบอลตายในคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซ่นกดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างพร้อมรับตัวที่เด็ดแบบ วี ไอ พี จากเรากันได้เช่นเคยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆรวยๆ พรุ่งนี้กลับมาพบกันในวันอาทิตย์ มีโปรแกรมน่าสนใจรออยู่เช่นเคย ติดตามการวิเคราะห์กันได้เหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ